วัดนี่ตัวอะไรวะเนี่ย ว้าวโซคิวไปเลยโอเคทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า ฟิงอะไรอย่างอะไรเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็ชื่อเกมไปด้วยใช่ นี่ไงเป็นไงละมึงเหมือนไก่เลยว่ะนักเก็ตนี่มันคือไก่ชัวร์ เดี๋ยวผมจะชูดมันลงแป้นบาสวัดโอ้อยู่สภาพ map ก็เปลี่ยนไปคืออะไร โอเคไม่ลงกูนี่มันแม่นจริงๆเฮ้ยคนผมจะช่วยเขาเองผมตรงนี้มันร้อนตรงนี้มันร้อนผมจะพาไปโอ้ไปทำกูไม่ฮัลโหลผมไม่ผมไม่ผมไม่ผมวิ่งผมร้อนผมไม่ผมวิ่งผมร้อนผมไม่คนนี้ดู นี่ไง <laughs> เอาผมโยนหายไปเลย นี่ไง ไอตัวไก่นั้นวิ่งตามผมไม่หยุดเลยมันคือตัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเอาไปโยนใส่แม่งเลย เฮ้ย ผมว่าผมเอาไปจุดให้เพื่อนแม่งโอ้โหตายตายพวกมึงตายตายกันทั้งหมดตาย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  ผมว่าบนนู้นมีอะไรวะเดี๋ยวผมขึ้นไปดูดีกว่า ไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมรีบวิ่งไปก่อนเฮ้ยใครโยนไก่ผ่านหน้าไปปะโอ้ยมีคนติดไฟอยู่ข้างหน้ามีคนติดไฟอยู่ข้างหน้าอยู่มันก็ติดไฟเฉยเลย เตาอะไรวะ โอ้ยโอ้ยกูร้อนกูร้อน อ้าวร้อนร้อนขึ้นไปก่อนผมขึ้นไปก่อนผมขึ้นไปก่อนเฮ้ยแม่งลอยขึ้นไปแล้วอะไรวะเนี่ย What the fuck เฮ้ยวันนี้มีคนเต็มเลย ไหน ไง แต่มันไม่ค่อยมีเชี่ยอะไรเลยว่ะแต่จริงๆนะตรงนี้ กูมาทำไมเนี่ยกูเดินไป10 กิโลเพื่ออะไรโอ้ ทำอะไรเล่าทำอะไรเล่า เอ้ยใครกอดผมเนี่ยมันมีคนจับผมอ่ะ นี่ออกไปไป เฮ้ยผมบินได้ผมบินได้ผมจะบินไปเรื่อยๆผมจะบินไปเรื่อยๆผมจะกลับไปตรงนั้นผมจะกลับไปตรงนั้นผมบินได้ ว้า ผมลงมาแล้วไม่ได้แล้ว โอเคเมื่อกี้ผมเผลอกดปุ่มมันหน้าจอ Roblox ใช่มันทำให้นั่นแหละ ไม่นะแต่ผมคิดนี้แม่งไม่นานอะไอเกมแม่งผมไม่รู้จะไปกระทำอะไรเกมเชี่ยดีๆผมรู้ละ เดี๋ยวผมจะไล่ฆ่าคนด้วยกันเอาไอ้ไม้นี่ไปเผาแม่งให้หมดเลย จริงๆเอามันไม่ร้อนเหรอ เอ้ยมึงทำอะไรกูเนี่ย ทำอะไรเล่า เอาลูกบอลมาโยนห่วงลงสักลูกหนึ่งอ่ะจริงๆเดี๋ยวผมดังเลยเดี๋ยวผมดังเลยผมดังโชว์ คือผมเป็นนักกีฬาเก่าเป็นนักบาสเก่าจริงๆนะ โอเคสุดยอดไปเลยเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ เอาใหม่เอาใหม่ ทำไมแรงกูมันเยอะจังวะ มันต้องเป็นระยะหน่อย อะไรมันลอยอยู่ตรงนั้นวะแต่กูไม่เห็น เขากำลังจะลอยขึ้นไปแล้วก็ลอยขึ้นไปเรื่อยๆผมว่าเราอยู่ส่วนนี้แหละ นี่ มันเอาไว้บินได้จริงๆโคตรเท่ เวลาจะลงโอ้โหสุดยอด ทำไมกูถึงฉลาดได้ขนาดนี้วะเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาคนขึ้นมาด้วย ขึ้นมากับเราไหมครับไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยกูหล่น เฮ้ยนี่อะไรปะเนี่ย เฮ้ยมันมีคนแย่งมือผม เอ้านี่ไงโดนคว่ำไปมึงอะ ทำอะไรเล่าอย่ามาแย่งมือกู โอ้มันจะจับมันท่านไหนจับไม่ถึงว่ะ อะไร ผมไปบูลลี่ผู้หญิงนี้เดี๋ยวผมบูลลี่ผู้หญิงนี้เนี่ย ยัดไว้ในนี้อ้าวทำไมตัวมันทะลุเอ้ยใครจับกูเนี่ย มากเกินไปแล้วนะมากเกินไปแล้วนะ โอ้ยโอ้มันดึงมันสู้ว่ะมันดึงโอ้ย กูจะทำให้สิ่งที่มึงทำมันถึงแก่ความตาย ผมจะทำการฆาตกรรมเขา ผมจะทิ้งเขาลงผาเฮ้ยมันเล่นกูมันดึงผมมันดึงผมไม่ตายกูไม่ตายง่ายๆกูไม่ตายง่ายๆหรอก เดี๋ยวผมไปหาคนก่อนไปหาคนนะฮะเล่นเดี๋ยวผมไปหาคนมาจัดการเดี๋ยวผมไปหาคนมาเก็บ เดี๋ยวก่อนเอ้ยผมเจอแล้วไอคนนี้แม่ง กำลังทำอะไรสักอย่างกับไอ้นูคนนี้ ผมจะจัดการเขา ผมจะจัดการเขา ผมจะจัดการเขานายมันถึงวาระสุดท้ายของนายแล้วเราพูดจริงๆนะ นายตายแล้วเถอะ ไอ้กูเล่นอะไรวะเนี่ยกูเล่นเป็นเด็กเลยอ้าวไอ้ตัวนี้มันไอ้ตัวพวกนี้มันเป็น NPC หรือมันเป็นบอทนะ มันไม่เดินวะ น่าจะเป็นบอทแหละมั้ง เดี๋ยวเอาไอ้นี่ไปครอบคนไอ้นี่มันครอบคนได้ใช่ไหมนึงผมหาด้านก่อน เจอ ฮ่าผมขังเขาแล้วเรียบร้อย เฮ้ยมันสู้อ่ะ มันสู้อ่ะผมกูไม่ยอมโดนมึงขังง่ายๆหรอกไปไกลๆไปมึงอ่ะ ไปไกลๆไปมึงอ่ะ นายเราจะ โยนลงห่วงแม่งเลยไม่ลงด้วยสุดยอดจริงๆกูเฮ้ยเปลี่ยนสภาพอากาศแล้วเอ้าเกมนี้มันเปลี่ยนสภาพอากาศเรื่อยๆนะเนี่ย อ๋อ NPC มันจะเกิดตรงนี้ใช่ไหมโอ้ใครเขาลอยขึ้นไปแล้วเนี่ย เชี่ยอะไรเนี่ยสัตว์ผมว่าเกมนี้มันคงไม่มีเชี่ยอะไรให้เราเล่นไปมากโอ้ยมันมีถ้ำอ่ะเดี๋ยวผม งั้นเดี๋ยวผมจะบินไปถ้ำตรงนั้นก่อนเพื่อดูว่าตรงนั้นมีอะไร อ้าวอีก เดี๋ยวผมบินไปถ้ำนั้นก่อน โอ้ย ในถ้ำไม่มีเชี่ยอะไรเลยกูมาทำไมวะเนี่ย โอเคทุกคนผมว่า เกมนี้มันคงไม่มีอะไรเอาจริงน่าจะมีมากกว่านี้แต่ผม ไม่หรอกผมว่ามันก็มีแค่นี้แหละมันก็แค่ดึงไปดึงมา ใช่แล้วผมว่า มันเอาไว้เล่นสนุกสนุกก็ได้แหละมั้งผมว่า ใช่ซึ่ง เฮ้ยตรงนี้มีเลื่อยเย็ดเก้ผมเพิ่งเห็นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมมาลองเล่นตรงนี้ก่อน ผมมาลองเล่นตรงนี้ก่อน ไหน กดอะไรอู้เปลี่ยนสีได้ด้วย เอาใหญ่สุดใหญ่สุดยาวสุด แล้วก็ทำเครื่องออกมา อ้ายมันทำผมหล่น โอเคครับเกมนี้ผมว่ามันก็คงไม่มีอะไรมันบินไปแล้วมันคงไม่มีอะไรไม่มากกว่านี้แล้วครับขอให้สนุกกับคลิปครับผมใช่ แล้วว่าไปเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรฝากติดตามเลยนะครับขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ
เฮียน เฮียนยิงเจ๊